สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพามาดูสูตรเด่นบนล่างนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีสูตรเด่นบน1สูตรนะครับ และสูตรเด่นล่าง1สูตรนะครับ ก็ ให้สมาชิกได้ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็จะมีสูตร 3 ตัวสูตรใหม่ให้รับชมกันด้วยนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์ สูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาเริ่มจากสูตรเด่นบนนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เคยลงให้นะครับ วิธีคิดก็จะใช้หลักพัน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วย1ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับ มาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับและบวกเพิ่ม1แต้มเด่นตัวที่2บวกเพิ่ม1แต้มเด่นตัวที่3นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด3ตัวนะครับ ความจริงสูตรนี้นะครับ ส่วนมากจะเดินที่10หน่วยนะครับ แต่งวดล่าสุดนะครับ หลุดไปอยู่หลักร้อยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากงวดที่ออก204493นะครับ ผมยกมาในระยะสั้นนะครับ ก็จะเป็น4บวก4เป็น8นะครับ8บวก3เป็น1นะครับ1บวก1เป็น2นะครับ2บวก1เป็น3เราก็จะได้1 2 3นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออก3 5 3นะครับ3ก็มาหลักร้อยก็หลักหน่วยนะครับ ก็เริ่มเข้าเป็นงวด แรกนะครับที่ยกมานะครับ แต่ความจริงสูตรยาวกว่านี้นะครับ งวดต่อมานะครับ6บวก6เป็น2 2บวก3เป็น5นะครับ ได้5 6และ7นะครับ ผลรางวัลออก0 3 6นะครับ มาที่เลข6หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น8 8บวก6เป็น4นะครับ เลข4 5 6นะครับ ผลรางวัลออก4 5 7นะครับ ก็จะมา2ตัวนะครับ4กับ5นะครับ ตอนแรกเป็น10หน่วยตอนนี้ปรับเป็นเด่นบนนะครับ มาได้ทั้ง110หน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น0 0บวก7เป็น7นะครับ7 8และ9นะครับ ผลรางวัลออก3 1 8นะครับ มาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับ9บวก9เป็น8 8บวก8เป็น6นะครับ ออก498นะครับมาที่เลข8นะครับ งวดต่อมานะครับ9 9เป็น8 8 8เป็น6นะครับ <coughs> นี่นะครับที่บอกว่าหลุดไปหลักร้อยนะครับ วันนี้ได้678นะครับก็มาที่เลข6หลักร้อยนะครับ มาดูกันในงวดวันที่18นะครับเราจะได้4บวก4เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9นะครับเราได้9 0และ1นะครับเป็นเด่นบนนะครับ901ทีนี้เรามาดูสูตรเด่นล่างกันบ้างนะครับ วิธีคิดก็จะใช้หลักพัน3ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วย1ครั้ง แล้วบวก1คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับ4 3 12นะครับ2บวก3เป็น5นะครับ5บวก1คงที่เป็น6 6บวก6เป็น2นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ งวดแรกนะครับได้6 2 4นะครับผลรางวัลออก6 3นะครับมาที่เลข6งวดต่อมานะครับ6 3 18 18บวก3คงที่ เป็น1นะครับ1บวก1เป็น2บวก6แต้มเป็น8นะครับบวก2แต้มเป็น0นะครับ ผลรางวัล2ตัวหน้าออก90นะครับมาที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ9 3 27 7บวก6เป็น3นะครับ3บวก1คงที่เป็น4บวก6แต้มนะครับเป็น0บวก2แต้มเป็น2นะครับ ผลรางวัลออก54นะครับ มาที่เลข4นะครับ งวดต่อมานะครับ3 5 15 5บวก7เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับ บวก6แต้มเป็น9นะครับบวก2แต้มเป็น1ผลรางวัลออก93นะครับมา2ตัวนะครับ39 93นะครับ งวดต่อมานะครับ9 3 27นะครับ7บวก8เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6นะครับ6บวก6เป็น2นะครับ2บวก2เป็น4ได้6 2 4นะครับ ผลรางวัลออก94นะครับมาที่เลข4นะครับ แล้วงวดล่าสุดนะครับ9บวกกัน3ครั้งได้7 7บวก8เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้6 2 4เหมือนเดิมนะครับ ผลรางวัลออก4 6นะครับ ก็มาครบ2ตัวนะครับ สูตรยาวกว่านี้นะครับอันนี้ยกมาให้ดูสั้นๆเท่านั้นนะครับ แต่พอยกมาจะเดินต่อหรือไม่นะครับเราต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ และในงวดวันที่18นะครับเราได้4 3 12นะครับ12บวก1เป็น13 13บวก1คงที่เป็น14นะครับเราใช้เลข4นะครับ4บวก6เป็น0นะครับ0บวก2เป็น2เพราะฉะนั้นเด่นล่างนะครับในงวดนี้ก็คือ402นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ งวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข6นะครับ วันนี้ชนกันเลข6ก็ไม่มานะครับมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หากใครชอบนะครับก็ลองบินกันได้นะครับก็จะเป็น49 40 41นะครับ09 00 01 29 20 21นะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ครับเรามาต่อกันด้วยสูตร3ตัวบนนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยนะครับเราจะใช้สูตรเก่านะครับ ส่วนหลักร้อยหลักสิบจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็อาจจะไม่ปักหลักนะครับเวลาแต่ตอนนี้คือมันใช้หลักตรงนะครับแต่ในงวดหน้าอาจจะไม่ปักหลักก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สูตรจะเดินมาเพียงแค่3งวดเท่านั้นนะครับ ก็วิธีคิดสูตรแรกนะครับใช้หลักแสน2ครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งนะครับ7บวก7เป็น4นะครับ4บวก4เป็น8เพราะฉะนั้นเราจะได้4บวก8นะครับเป็น2นะครับ เป็นหน้า1แต้มก็เป็น3นะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับบวก2คงที่นะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก2คงที่เป็น0กับ1นะครับ แล้วก็สูตรที่3นะครับใช้หลักหมื่นบวก5คงที่นะครับ3บวก5คงที่นะครับเป็น8นะครับ ใช้แค่2ตัวนะครับในงวดนี้นะครับ ผลรางวัลออก318นะครับ ก็เข้าเป็นงวดแรกนะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก6เป็น4นะครับ ได้4กับ5แล้วก็สูตรที่2นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก2คงที่ เป็น8กับ9นะครับ แล้วก็สูตรที่3นะครับ3บวก5คงที่เป็น8กับ9นะครับ ผลรางวัลออก498นะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น6นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก2คงที่เป็น0กับ1แล้วก็6บวก5คงที่นะครับเป็น1กับ2ผลรางวัลออก601นะครับ ครับทีนี้เรามาดูกันในงวดประจำวันที่18นะครับ เราจะได้4บวก2นะครับเป็น6กับ7นะครับ แล้วก็6บวก6เป็น2 2บวก2คงที่เป็น4กับ5แล้วก็ อันนี้เป็น3บวก5นะครับ เป็น8กับ9นะครับ อาจจะไม่มาก็ได้นะครับส่วนแค่9ตัวเดียวนะครับเด่นละเด่นบนนะครับ ก็ลองจับกันดูนะครับ2ตัวนะครับ48 49นะครับ58 59 3ตัวก็648 649นะครับ658 659 748 749 758 759นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับสำหรับสูตร3ตัวบนนะครับ ชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับเพราะว่ามันยากนะครับสูตร3ตัวบนนะครับ งวดที่ผ่านมาจับให้2สูตรก็ไม่เข้าเลยทั้ง2สูตรนะครับ งวดนี้ลองสูตรใหม่กันดู เป็นแค่แนวทางนะครับ ย้ำเตือนสมาชิกทุกท่านนะครับ เอาแคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ แคปไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าลงให้จริงนะครับ เข้าหรือไม่เข้าผมไม่ทราบนะครับยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ